วันนี้ใครอยู่ในภาวะเงินน้อยใช้สอยประหยัดรัดเข็มขัดหุ้นตก ติดดอยดอกเบี้ยเงินฝากก็ลดคนละครึ่งก็ไม่มี เราชนะก็ไม่ได้กับเขา โอ้โหตามป้ามาจ้า มีเมนูประหยัดแต่อร่อยมาฝากกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่Khunjeab Channel นะคะ วันนี้ป้าได้อันนี้มา มาดูสิ ได้มาจาก MK นะ นั่นก็คือโครงเป็ด โครงเป็ด MK ราคาดีมากทุกคนคะ 19 บาท 19 บาท 2 โครงเนี่ย 19 บาทจริงๆนะ มีเนื้อเยอะด้วย เป็ดย่าง MK ก็รู้อยู่แล้วนะว่าอร่อยแค่ไหน โครงเป็ด MK ก็รสชาติเดียวกันนั่นแหละทุกคน เอามาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะ เนี่ยสับออกมาแล้วได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็เนื้อติดมาเยอะมากด้วย ลองไปดูสิ วันนี้จะทำอะไรกินกันดีนะ จับฉ่ายก็แล้วกัน จับฉ่ายง่ายๆนะคะ จับฉ่ายนะ ใครที่ชอบผักอะไรก็หาผักอันนั้นมานะ ของป้าก็จะชอบกวางตุ้ง หัวไชเท้า แครอท มีอะไรอีกล่ะ ค้นตู้เย็นดู ขึ้นช่าย ใช่ต้องใส่ แล้วก็นี่เลย ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ มีเท่านี้นะ แต่ถ้าบ้านไหนมีผักเยอะกว่านี้ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ จัดหามาใส่ได้เลย ตัวเด่นของเราวันนี้ก็คือโครงเป็ด แต่บอกว่ามันติดเนื้อด้วยนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็หั่นค่ะ หั่นค่ะ หั่นค่ะ อย่างเงี้ยนะ หัวไชเท้าก็หั่นหั่นหั่น ที่หั่นใหญ่หน่อยเพราะว่าเราจะต้องทั้งต้มทั้งตุ๋นมันนะ จับฉ่ายป้าชอบนิ่มๆอ่ะ ก็เลยหั่นให้มันชิ้นใหญ่นิดนึง ก็แล้วแต่ชอบอีกนั่นแหละ ยังไงก็ได้นะคะ หั่นกันไปนะ มีขึ้นช่ายแล้วก็เราไปเตรียมนี่ค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะ ผัดให้หอมเลย ผัดโครงเป็ดของเราแหละให้หอม แล้วก็ใส่ผักที่สุกช้าหน่อยลงไปก่อน แล้วก็ผัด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 รวมกันนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะ เติมน้ำไปนิดนึง ผัดผัดรวมกัน แล้วเราก็มาปรุงรสกันช่วงนี้แหละ ก็คือถ้าใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลยค่ะ ส่วนใหญ่พื้นๆก็จะมีน้ำมันหอยนะ ป้าใส่ซีอิ๊วดำด้วย ถ้าใครไม่ชอบสีที่มันเข้มๆก็ใส่น้อยหน่อยนะ แล้วก็มีซอสปรุงรสต่างๆนานานะคะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ผัดผัดผัดรวมกัน คือให้เขาสุกสักนิดนึงก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะคะ เนี่ยป้าก็ย้ายมาใส่หม้อละ แล้วก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปสักนิดนึงนะ แล้วก็ปิดฝา พอเดือดแล้วนะ เดือดประมาณเนี้ย ก็หรี่ไฟตุ๋นไปอีกสักนิดนึง แล้วอันสุดท้ายก็ค่อยใส่ขึ้นฉ่ายอย่างที่เห็นเลย ตักใส่ชาม ไม่ยากเลยเห็นไหมล่ะ อร่อยด้วย ได้ชามใหญ่เบ้อเร่อแบบเนี้ย ป้าได้หม้อเนี้ย ป้าได้อยู่ประมาณ 3 ชามใหญ่อะทุกคน <laughs> จริงๆนะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำมาจากโครงเป็ดพระเอกของเรา โครงเป็ด MK 19 บาทได้ 2 โครง ผักโน้นผักนี้นิดๆหน่อยๆ คูณหารกันเอาเองแล้วกันนะ ว่า 3 ถ้วยจับฉ่ายที่ป้าได้ หมดเงินไปเท่าไหร่ <laughs> ประหยัดมาก และก็อร่อยด้วย ไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ คราวหน้าจะพาไปเจอกับอะไรอีก เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า